ครับมาถึงแล้วก็จัดร้านนะครับผม นี่เริ่มทำเก็บไว้ให้ลูกค้าแล้ว เปิดร้านใหม่ๆ
ตอน
นำเสนออีกแล้ว
ตอน ทั้งวันทั้งคืนนะกำลังติดใจไง
นี่
คนแก่ได้ของเล่นก็อย่างนี้แหละ
ลูกลูกค้า ลูกค้า ชั้นเยี่ยมชั้นยอดนะครับมาก่อนพวกเลย มาก่อนพวก
นึกหลาย
เป็นไรหรอกความสุขของใครของมันป้าอย่าไปว่าแก
ไม่ว่าเลยด่าเลยแหละ
เออ
ป้าไม่ได้ว่าหรอกแต่ป้าด่าเลย
เออ นี่อะไรนี่
อาตะบนแน่ร่วงแล้ว นี่จะหล่นเลย มันจะหล่นแล้วน่ะเห็นไหมน่ะเออเนี่ย
ของเตรียมไว้ นี่ร้านก็ยังไม่มาสักเท่าไหร่หรอก ยังโล่งอยู่ครับทุกคน บุญบุญคนสู้ชีวิต ภูมิใจเสนอ <laughs> อ้าวมาแล้วหายแม่มึงมาแล้ว
นี่บอกว่ากลับบ้านแล้วมั้งป่านนี้
<laughs> หายหน้าไปสองอาทิตย์เหรอ
นิดนึง
เอาอาทิตย์เดียว มาแล้วลูกค้า
เอาแปดร้อย
อืม เนี่ยลูกค้าที่เคยซื้อเราประจำนะครับ โอ้ยนึกว่ากลับบ้านกลับช่องไปแล้ว
ไหน
<laughs> นึกว่าป้ากลับบ้านกลับไปแล้ว อ๋อป้าก็กลับบ้านหรือยัง
เนี่ยพอพอบอกให้พี่กระทองก่อนก็ทำน้ำมุ้ยเลยนะ นี่ไง
นะขอบคุณค่ะ
ทำน้ำมุ้ยให้เราเลยนะ ไอ้เหมียวป้าจัดให้ป้ายังลูก
สามร้อยอีก
ดู
สามร้อยแปดสิบใช่ไหมสามร้อยแปดสิบ
สามร้อยแปดสิบมาแค่สามร้อย
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยยังไม่ได้ใส่ถุงในกระเป๋านะ มันหยิบกระเป๋าไม่ได้ เออขายเอาคนสวยไปชม
เด้อลูกค้าเอ้ยมาซื้อของไงเด้อมืด กำลังมืดลูกค้าก็ ยังบ่ตื่นกัน ก็ยังมีอยู่ประปราย อันนี้ยังมืดอยู่ก็ต้องรอสายๆหน่อยแหละลูกค้าตื่นกัน นะครับผม มาฝากทุกคน นี่ครับทุกคน มาแล้วลูกค้ามาแล้วครับ
เหนียวของพี่อยู่ข้างบนนู้น
มีเสียงจ้าของรถหน่อยเด้อ เอาให้ดูกันนะครับทุกคน
แม่ก็ทำไปแกะไปนั่นไปไงให้ตะซิบไปด้วยไง เลือกเบอร์สวยให้ตะซิบ ไม่รู้ป้าจะเอาเบอร์อะไร จะสั่งถุงเบอร์ไหนก็ไม่รู้ ถุงใจแพงนะ มันก็รวมเหมือนเดิม
สองสามห้านะจ๊ะ อันนี้
พี่พี่ไม่นาวเท่าไหร่ อันนี้สี่อันนี้เท่าไหร่
สาม
สาม
สอง
สองเป็นห้าเนาะ
มันสั่งสั่งแล้วก็ เดี๋ยวก็ค่อยเอาไปส่งกัน
เป็นยี่สิบกันเด้อ
ยายกินขนมกับข้าวมา ข้าวกับขนมนะยาย ยายกินยาดองใช่ไหม ก็ไม่มี เริ่มยกอีกขวดหนึ่งมา นะ ชวนยาย
เสร็จแล้วก็ซื้อของใช้ในครัวเรือนกลับบ้านครับ
ของเดียวสี่ห้าคู่ละแปดห้านะ
คนนั้นก็ปกติแกเคยมาเร็วอยู่นะโนเหมียวเนาะ แต่วันนี้ทำไมแกมา
ถ้าผู้ชายเอานะไม่เหลือให้ใครสักคนหรอก
ไม่หรอกไม่ได้หรอกดีนะเขาเอาพรุ่งนี้แปดพันเองอะลูก
ทำไมวันนี้มันมามามาพร้อมกันกับหมดเลยเนาะ
มาเกือบหมดคนแล้วมาเกือบทุกคนเลยแล้วก็เอาเยอะด้วยนะลูกอืม
อืม
แม่ก็บอกแล้วว่ายังไงแม่ก็ต้องได้อยู่แล้วยอดประมาณนี้เลย ประมาณหกพันเนี่ยแม่ว่าพอดีของแม่อยู่ถ้าตัดสินไม่เอาไปก็พอดีของแม่อยู่ ได้เกือบทุกคนแล้ว ที่จริงก็เกือบว่าเหลือด้วยนะเหมียว เนี่ยวันนี้ต้องทำหมดเกลี้ยงเลยนะเนี่ย